เอามามาจะเฮ็ดจะเฮ็ด
กับไม่มี กับไม่หอไม่อยู่กับภูเขา เป็นโมง
เผ็ด
มันยังคู่กัน
เอาเด้อพี่น้องลาบปลาตอง
เขาแขว
แบบอยู่
คู่กัน คอ อืมแต่ไม่ดีว่า
มันดีเป็นหยัง
เดี๋ยววันจะหลับไปผม เข้าปาก
อยู่ไปถึง เป็นจะคือไหนออกปะ
ไม่มัน
ยังก็ขอบ่ ต้มบนี้เปียก ต้มแล้วบนี้
ผมยัง
นี่ ต้มก็เป็นแบบนี้
ฉ่ำเลย
รสเด่นบ่
ตีนกัน
โอ้แล้ว สัมก็ต้องนอนเปียก
มันคือไข่หรอก
ผม
ยังผม
มากนี่แหละ ใส่กับหมากนี่
อืม
หม้อนี่
บ่มีหยังแซ่บ
แต่ไม่ได้มากิน ความเว
มากาตัวนั้นใช่ไหม
ตายเลย
บ่ฮู้
ตายแล้ว
คุบจะที่ตายครับเจ็บขา
เขากัด อืม
ไปใส่น้ำบางอย่างยำ เยอะมากอยู่นะ
อืม
เขาอยู่
เท่าไหร่
ใช่
กินขนม เพชร
อืม
หมวนมันอ่อนบ่แซ่บ ครับ
น้อง
เราคือแข็งแสดงแงะ
เดี๋ยว อ่าน ตัด เข้าไปโต ทำได้ดี
นี่มัน
น้ำมันรถแตงเนี่ยเขาใส่นะ มันสีแดง
ยัง
น้ำมันโกรธนะใส่ทั้งหน้าอันนี้ใส่ทั้งหลังบ่พอ น้ำมันแดงเบิดบ่ มันสีแดงแดงก็ใส่
อะไรมันกินไปลูก
น้ำเบิด
เบ่เลยมันผู้ให้บ่
น้ำโรงงานเบิด
กินลูก <coughs> อะไรกินลูก กลับมา
ให้จบ
นี่บ่จอบ ที่จอบเลย
ได้ นั่นแหละ
แตกแล้วมันแตกแล้ว
ต่อไปใส่เพิ่งเลย